ขณะนี้เจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะกองทัพภาคที่ 4 ฝ่ายความมั่นคงได้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นและตอนนี้นะครับ มาเลเซียก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับต้องให้ทางกลุ่ม BRN เข้ามาทำการเจรจาเพื่อหาข้อยุติ นะครับอย่างไรก็ตามประเทศไทยก็ยังคงยึดประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญจะคงไม่ยินยอมให้ประเทศไหนหรือใครเข้ามาทำการแบ่งแยกประเทศ แน่นอนการสร้างข้อมูลข่าวปลอมข่าวเท็จ เกี่ยวข้องกับปัตตานีเกี่ยวข้องกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อ้างเรื่องของศาสนา เป็นเพียงเครื่องมือในการปลูกฝังทางความคิดในการปลุกประชาชนเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแบ่งแยกประเทศ เพื่อแย่งชิงแหล่งพลังงานน้ำมันในอ่าวไทยก็แค่นั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวvihoknewsนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะมาคุยกันเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหา3จังหวัดชายแดนที่ยืดเยื้อยาวนานมาหลายสิบปี ตอนนี้ก็เริ่มได้ข้อสรุปไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คำว่าปาตานีทุกวันนี้เนี่ยนะครับถูกคนบางกลุ่มเอามาใช้เพื่อหวังผลทางการเมืองเพื่อที่จะนำไปสู่การสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนไปเรียบร้อยแล้วครับ คำว่าปัตตานีหรือปัตตานี ฐานของประเด็นนี้ให้ชัดเจนขึ้นอีกสักนิดดีไหมครับเพราะว่าการที่เราจะพูดถึงประเด็นอะไรเนี่ยเราต้องใช้หลักฐานเป็นพื้นฐานในการคุยกันเพราะถ้าจะว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านแล้วก็คนไทยทั้งไทยพุทธแล้วก็มาลายูเนี่ยเขาไม่เคยมีปัญหากับคำว่าปัตตานีเลยนะครับเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยไม่ว่าจะราชสำนักอยุธยาหรือว่ากรุงเทพหรือแม้แต่ชาวบ้านทั่วไปทั้งในกรุงเทพลุ่มภาคกลางแล้วก็ชาวมาลายู3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาเรียกพื้นที่ปัตตานีในสมัยโบราณว่าตานีหรือตาหนีเท่านั้นนะครับไม่มีทั้งคำว่าปัดหรือปาอยู่ข้างหน้า การเรียกปัตตานีว่าตานีมีอยู่ในเอกสารของไทยย้อนกลับไปไกลถึงสมัยอยุธยาเลยนะครับซึ่งเราจะพบเห็นในพระราชพงศาวดารและแผนที่เดินเรือต่างๆนอกจากนี้เนี่ยคำว่าตานียังถูกนำไปเรียกเป็นสินค้าหรือของที่เกี่ยวข้องกับทางปัตตานีในอดีตด้วยนะครับอย่างเช่นผ้าจวนตานีน้ำมันตานีหรือกล้วยตานีอะไรแบบนี้ครับ
จริงๆแล้วการออกเสียงว่าตานีเนี่ยคือสำเนียงมาลายูมาตรฐานนะครับแต่ว่าสำหรับชาวมาลายูที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้เนี่ยเขาจะออกเสียงว่าตานิงโดยเรียกตัวเองว่าออแรตานิงหรือว่าคนตานีนั่นเอง และคำว่าตานิงเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะครับและสำหรับชาวปัตตานีที่ถูกกวาดต้อนมาในกรุงเทพตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยพวกเขาก็เรียกตัวเองว่านายูบาเกาะหรือคนมาลายูบางกอกขนาดถนนตานียังมีอยู่ในกรุงเทพเขตพระนครเลยนะครับแล้วในสมัยก่อนเนี่ยจะมีการเดินทางไปพื้นที่ต่างๆโดยชาติตะวันตกใช่ไหมครับซึ่งก็ต้องมีการทำแผนที่และในแผนที่เนี่ยก็ต้องมีการเขียนชื่อเมืองต่างๆในรูปคำเต็มเป็นภาษาอังกฤษซึ่งคำว่าปัตตานีก็มีปรากฏอยู่ในแผนที่ของชาติตะวันตกมากมาย
ประเด็นนี้นี่แหละครับที่นักชาตินิยมนายูบางคนชอบมั่วเอาคำว่าปัตตานีที่ฝรั่งเขาเขียนว่า PATANI เนี่ยต้องออกเสียงว่าปาตานีซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดครับคำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่าปาตานีนะครับต้องไม่ลืมนะครับว่าการที่ฝรั่งจะเขียนชื่อเมืองบนแผนที่เนี่ยเขาก็ต้องรู้ก่อนครับว่าเมืองนี้ชื่ออะไรเพราะว่าอักษรโรมันเนี่ยมันไม่สามารถออกเสียงได้ทุกเสียงเพราะฉะนั้นการออกเสียงอักษรโรมันแบบตรงตัวเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเขาทำกันนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นภาษาคาราโอเกะไปเลยอย่างคำว่าบาฮาเซอร์ที่แปลว่าภาษาในภาษามาลายูเนี่ยนะครับฝรั่งเขาเขียนว่า BAHASA ก็ไม่มีใครพิเรนไปออกเสียงว่าบาฮาซานะครับถ้าออกเสียงแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเป็นพวกฝรั่งหรือคนไทยที่ไม่รู้จักภาษามาลายูเพราะว่าคนมาลายูเนี่ยเขาออกเสียงเป็นบาฮาเซอร์กรณีนี้เนี่ยก็เหมือนกับคำว่าปัตตานีการที่เราจะออกเสียงให้ถูกต้องเนี่ยก็ต้องกลับไปดูครับว่าลิ้นแล้วก็สำเนียงของคนมาลายูเนี่ยเขาออกเสียงกันยังไงไม่ใช่ไปถอดรูปตรงๆจากอักษรโรมันอารมณ์เหมือนอยู่ดีๆมีคนมาบอกว่าบางกอกเนี่ยต้องออกเสียงว่าแบงคอกตามสำเนียงฝรั่งเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับเพราะว่าแบงคอกมันมาจากคำว่าบางกอกไม่ใช่ว่าบางกอกมาจากคำว่าแบงคอก
ดังนั้นปัตตานีจึงเพี้ยนมาจากคำว่าปะตานีอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตามหลักภาษาศาสตร์แล้วคำนี้ซึ่งเป็นอักษรยาวีในภาษามาลายูเนี่ยควรต้องออกเสียงปะสั้นๆไม่ใช่ปาเพราะว่ามีตัวอลิฟกำกับให้ออกเสียงสั้นดังนั้นคำนี้ตามหลักภาษาที่ถูกต้องจึงต้องออกเสียงว่าปะตานีไม่ใช่ปาตานีแล้วการถอดเสียงและสะกดคำคำนี้เป็นปะตานีในอักษรไทยเนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษามาลายูเองด้วยนะครับเช่นอาจารย์รัตยาสาและอาจารย์หสันหมัดหมานและมหามซากีเจหะแห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ส่วนคนที่ชอบอ้างตัวเองว่าเป็นผู้รู้ตาม Facebook หรือ Twitter นะครับแล้วมาเถียงว่าคำคำนี้ต้องออกเสียงว่าปาตานีพวกนี้ต้องหัดฟังหูไว้หูด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ความเห็นของนายกนายขอซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้จะไปมีน้ำหนักมากกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษามาลายูโดยเฉพาะได้ยังไงยิ่งกว่านั้นนะครับคำว่าปาตานียังมีปรากฏอยู่ในเอกสารยุคเก่าหลายชิ้นมากครับอย่างเช่นฮิกายัตปัตตานี ฉบับแปลไทยถวายรัชกาลที่ 7ซึ่งเป็นเอกสารของมาลายูก็เขียนไว้ชัดเจนครับว่าคำว่าปัตตานีมาจากคำว่าปตานีต้องอ่านออกเสียงว่าปะตานีแล้วถ้าย้อนกลับไปในช่วงรัชกาลที่5นะครับก็มีการเรียกปัตตานีว่าปตานีและมีวัดที่เรียกชื่อว่าปตานีนรสโมสรด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันก็คือวัดตานีนรสโมสรตั้งอยู่ในเขตอาเนาะรูจังหวัดปัตตานี
นอกจากนี้พระยาสมันตรัฐบุรินทร์หรือตุ๋ยบินอับดุลลาขุนนางไทยเชื้อสายมาลายูและยังเคยเป็นสสสตูลคนแรกด้วยในอดีตท่านก็เคยเป็นล่ามมาลายูสังกัดกระทรวงมหาดไทยท่านก็เรียกปัตตานีในอดีตว่าปะตานีเช่นเดียวกันครับดังนั้นคำว่าปัตตานีในภาษาไทยที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2449 จึงเป็นคำเดียวกับคำภาษาอังกฤษที่สะกดว่า PATANI โดยไม่มีข้อโต้แย้ง
แล้วถ้าใครไม่เชื่อทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษามาลายูรวมถึงเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ยกมานี้นะครับเรายังมีอีกหนึ่งหลักฐานร่วมสมัยที่อาณาจักรปัตตานียังไม่ล่มสลายด้วยนะครับนั่นก็คือพงศาวดารของรัฐมะละกาที่เรียกกันว่าเซอร์จาระมาลายูซึ่งเขียนขึ้นก่อนหน้าฮิกายัตปัตตานีหรือว่าพงศาวดารปัตตานีอีกนะครับในบทที่ว่าด้วยปัตตานีก็ระบุชัดครับว่าปัตตานีมีที่มาจากการรวมคำของคำว่าปะกับตานีซึ่งคำว่าปะก็คือคำว่าพ่อในภาษามาลายูนั่นเองส่วนตานีเป็นชื่อของบุคคลครับซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งพ่อของตานีหรือพ่อตานี
แล้วยังมีตำนานที่กล่าวว่าปัตตานีมาจากคำว่าปันไตอีนิหรือชายหาดแห่งนี้ซึ่งก็เป็นอีกคำอธิบายหนึ่งเหมือนกันแต่ว่านักชาตินิยมปัตตานีบางคนเนี่ยไม่เชื่อตำนานนี้นะครับเช่นอิบรอฮิมชุกรีผู้เขียนหนังสือประวัติศาสตร์ปัตตานีชื่อเซอร์จาระมาลายูปัตตานีเพื่อต่อต้านรัฐบาลจอมพลป.ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2โดยชุกรีเขาเชื่อว่าคำว่าปัตตานีเนี่ยมาจากคำว่าปะตานีตามตำนานของมะละกามากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อกันตามตำนานนี้ก็จะต้องออกเสียงว่าปัตตานีอย่างเดียวเท่านั้น
จากหลักฐานข้อเท็จจริงที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับจะเห็นได้เลยครับว่าก่อนปีพ.ศ. 2540 เนี่ยไม่มีเอกสารทางประวัติศาสตร์และวิชาการใดๆรับรองการมีอยู่ของปาตานีในฐานะคำที่เก่าแก่กว่าคำว่าปัตตานีเลยนะครับแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามาลายูจำนวนมากในอดีตเนี่ยก็ลงความเห็นว่าคำภาษาอังกฤษที่เขียนว่า PATANI เนี่ยควรจะต้องออกเสียงแล้วก็เขียนในรูปแบบภาษาไทยว่าปตานีไม่ใช่ปาตานีซึ่งคำว่าปาตานีทุกวันนี้เนี่ยนะครับถูกคนบางกลุ่มเอามาใช้เพื่อหวังผลทางการเมืองเพื่อที่จะนำไปสู่การสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอาหลักฐานมากางกันให้ดูขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าใครยังอยากเชื่อต่อไปว่าปาตานีเป็นคำเก่าแก่ที่มีมานานแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับคนที่พยายามดันทุลังโดยไม่สนใจข้อเท็จจริงหลักฐานเนี่ยหรือว่าเห็นตำตาว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อเนี่ยผิดเต็มประตูแต่ก็ยังดื้อดึงแล้วก็เชื่ออยู่กับชุดความคิดผิดๆแบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่านักวิชาการหรอกครับเขาเรียกว่านักวิชากู
เอ๊ะหรือว่าเราจะจัดคลับเฮาส์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสักรอบหนึ่งดีไหมครับ
ดีครับดีเดี๋ยวจะได้เชิญนักวิชาการแล้วก็คนที่สนใจเนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวขอไปเตรียมการก่อนครับ
คุณเคยรู้ไหม ว่ามันมีอยู่กี่ประเทศบนโลกแห่งนี้ที่ไม่ได้ตกเป็นประเทศ ที่เสียเอกราชหรือเป็นอาณานิคมของกลุ่มของประเทศ ยุโรป เทวีจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ นี่คือข้อมูลที่เทวีหามาได้ Countries that have been under European control ก็คือตกเป็นอาณานิคมของยุโรป สีเขียวนะคะ คือพื้นที่ ที่เป็น อาณานิคมของยุโรป ทั้งโลกเลยนะคุณ ทั้งโลกเลยนะคะ สีม่วง คือประเทศสหภาพยุโรปคือกลุ่มประเทศยุโรปนะคะ แล้วก็สีเขียวอ่อนคุณจะมองเห็นสีเขียวอ่อนนะคะ หมายถึงประเทศที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของยุโรปเพียงบางส่วนเท่านั้นคุณมองเห็นประเทศของเราไหมคะ ว่าประเทศไทยของเราอยู่ตรงไหน ประเทศที่เป็นสีส้มๆนี่ไงคะ ขวานทองของเราไงคะ คือประเทศที่ไม่ได้ตก อยู่ภายใต้การล่าอาณานิคมของยุโรป มีเพียง4ประเทศเท่านั้นค่ะ ประเทศไทย ประเทศสยามของเรา ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี และประเทศไลบีเรีย ประเทศที่เขาไม่เคยตกเป็นทาสใครไปเป็นเมืองขึ้นของใคร จะสังเกตได้ง่ายๆว่าเขาจะมี ภาษาเป็นของเขาเอง เรามีภาษาไทย ญี่ปุ่นมีภาษาญี่ปุ่นเกาหลีมีภาษาเกาหลี ในยุโรปก็เหมือนกันนะคะ ในยุโรปก็ดูง่ายๆนะคะ สเปน มีภาษาสเปน คนชาติสเปนเขาก็รักชาติเขามากๆเขาก็ยึดถือความเป็นเอกราชของเขาเหมือนกัน คุณจะสังเกตว่าสเปนมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นมาก ฝรั่งเศสเขาก็มีภาษาเป็นของเขาเอง อิตาลีมีภาษาเป็นของเขาเอง ไทย เราดูเหมือนจะไม่เจริญ แต่เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเลยนะคุณ ตัวเทวินก็ต้องยอมรับนะคะว่าด้วยความที่เราไปอยู่ต่างประเทศมานานเราเห็นความเจริญ ของต่างบ้านต่างเมือง แล้วตอนนั้นเราก็อยู่ต่างประเทศเนาะ เราก็ไม่ได้กลับเมืองไทยแบบมาอยู่คือคนมาเที่ยวคนมาอยู่มันไม่เหมือนกันนะคะต่อให้คุณเป็นคนไทยก็เถอะถ้าคุณจากบ้านคุณไปนานๆแล้วอ่ะคุณจะซึมซับเอาวัฒนธรรมของต่างประเทศแน่นอน 1,000,000% แน่นอนจริงๆขนาดว่าเทวีรักประเทศไทยขนาดนี้เทวียังซึมซับเอาความรู้สึกของคนในชาติเอาความรู้เอาความสามารถของคนในชาติมา มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้มากๆจริง และนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเทวีจึงถูกเรียกตัวกลับมาอยู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่แบบว่ามันเคยมีคนแบบพูดว่าด้วยความที่เราแบบเป็นคนรุ่นใหม่นะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเราอะมันไม่เจริญเพราะว่าเราอะไม่ได้เป็นเมืองขึ้นเขาหรือเปล่าความคิดเนี้ยเทวีก็เคยมีด้วยซึ่งมันเป็นความคิดที่แม่งอัปรีมากเลย กูคิดอย่างนี้ได้ไงวะ เพียงเพราะคิดว่า คนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ กูลืม กูลืมว่าพ่อกับแม่กูก็พูดไม่ได้กูลืมว่า ทุกวันนี้ที่กูโตขึ้นมาได้ก็เพราะว่าพ่อกับแม่กูที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนี่แหละ ในฐานะคนจะบอกว่ากึ่งทั้งรุ่นเก่ากึ่งทั้งรุ่นใหม่ เทวีขอนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งกับความคิดที่แบบเคยบอกว่า เราน่าจะตกเป็นเมืองขึ้น เพื่อที่บ้านเราจะได้เจริญจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกันกับตรงนั้นนะคะและในความเป็นจริงก็คือว่า เทวีเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาที่ตกเป็นเมืองขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณคะ มันก็เหมือนลูกเมียน้อยปะวะมันก็เหมือนทาสดีๆนี่แหละ ถ้าเขามาเป็นเจ้าครองชีวิตของเราแล้วอะ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรทำไมเขาจะมาล่าอาณานิคมนักหนา เขาก็อยากได้ทรัพยากรของเรา เราหันซ้ายเราหันขวาเราก็รู้ว่าบ้านเรามีมากกว่าบ้านเขาขนาดไหน บ้านเขาปลูกหาอะไรก็ไม่ขึ้นเลย ไม่มี มันไม่มีเหมือนบ้านเราอะ และตั้งแต่ไม่รู้กี่ร้อยปีมาแล้วอะทุกวันนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตรงนั้นให้เป็นเหมือนบ้านเราได้ ต่อให้เขาโคตรฉลาดโคตรพัฒนา เขาตายแล้วเกิดใหม่5 รอบมันยังเป็นไปไม่ได้เหมือนบ้านเราอะต่อให้กูแม่งอยู่โง่ๆกูก็มีพร้อมทุกอย่าง
เรื่องของชื่อปาตานีปัตตานีเนี่ยที่ นักวิเคราะห์นะซึ่งเป็นนักวิชาการหัวซ้ายที่ต้องการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบ่งแยกประเทศ ตั้งประเทศของตนเองขึ้นมานะฮะให้ฝ่ายตัวเองเข้าทำการปกครองเป็นกษัตริย์ นะฮะแล้วก็อ้างว่าสยามเข้าไปทำการยึดครองซึ่งความจริงมันไม่เป็นความจริง นะครับจริงๆแล้วกษัตริย์พระองค์แรกนะฮะ ของ ปัตตานีหรือรัฐปัตตานีเนี่ยมาจากสยามเป็นคนแต่งตั้งนะครับที่สำคัญคือ ไม่ใช่เรียกว่าปาตานีเรียกว่าปัตตานีนะครับแต่ประเด็นนั้นก็เป็นประเด็นบางส่วนนะตอนนี้ก็เริ่มมีการเจรจากันขึ้นนะครับระหว่างทหารไทยกับกลุ่ม BRN ซึ่ง BRN ก็เป็นกองกำลังติดอาวุธของทางฝั่งมาเลเซีย นะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มาเลเซียกำลังเข้าสู่กระบวนการอ่อนแอเพราะแตกกันแล้วแตกกันอีกเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอีก ยังหาข้อตกลงในเชิงการบริหารไม่ได้ กลุ่มขบวนการชนกลุ่มน้อยนะครับหรือกลุ่มที่เรียกว่าผู้ก่อการร้าย BRN จึงอ่อนแอเช่นกันจึงทำการเปิดการเจรจาแต่ก็ตั้งเงื่อนไขไว้สูงปริ๊ด12 ข้อเพื่อให้ไทยต้องปฏิบัติตามแต่เงื่อนไขในสถานการณ์ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยแต่ทำให้เห็นชัดเจนว่า BRN นั้นกำลังอ่อนแอแต่ที่สำคัญตอนนี้ไอ้ BRN อ่อนแอไม่อ่อนแอหรือเข้มแข็งไม่เข้มแข็งไม่ใช่สาระสำคัญแต่สาระสำคัญคือกำลังมีข่าวดี ข่าวดีที่ว่าตอนนี้ก็ เป็นสิ่งที่มีปัญหามานานคราวนี้นะฮะสื่อก็พาดหัวครม.ไฟเขียว2บริษัทยักษ์ใหญ่คว้าสิทธิประมูลนะครับแหล่งปิโตรเลียมในอ่าวไทยครั้งที่ 24 นะครับเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าอธิบดี กรมเชื้อเพลิงแห่งชาติเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติบริษัทนะฮะปตท.สผ.นะครับและบริษัทเชฟรอนนะฮะออฟชอร์ จำกัดเป็นผู้ชนะการประมูลการยื่นสิทธิสำรวจ ผลิตปิโตรเลียมสำหรับแปลงสำรวจในทะเลอ่าวไทยครั้ง 24 นะครับโดยบริษัทปตท.สผ.หรือ ED เป็นผู้ได้รับสิทธิเป็นผู้ รับสัญญาแบ่งปันผลประโยชน์นะสำหรับการผลิต แหล่งสำรวจในทะเลอ่าวไทย นะครับซึ่งก็ระบุหมายเลขมามีพื้นที่นะครับ 19,515.42 ตารางเมตรและบริษัทเชฟรอน ออฟชอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ รับสัญญาแบ่งปัน ผลผลิต สำหรับการสำรวจในทะเลอ่าวไทย นะครับจำนวนพื้นที่ 15,000 กับ 30.14 ตารางกิโลเมตรนะครับอธิบดีกรมเชื้อเพลิงนะฮะธรรมชาตินายสราวุธ แก้วตาทิพย์เปิดเผยว่าวันนี้ที่ประชุมได้มีการอนุมัติ บริษัทปตท.สผ.นะครับ Energy Development จำกัดหรือปตท.สผ. ED และบริษัทเชฟรอนนะฮะเป็นผู้ชนะการประมูลยื่นขอสำรวจ และผลิตปิโตรเลียมสำหรับแหล่งสำรวจในทะเลอ่าวไทยครั้งที่ 24 นะครับโดยปตท.สผ. ED เป็นผู้รับสิทธิ์ รับ สัญญาแบ่งปันผลผลิตสำหรับ แปลงสำรวจในอ่าวไทย นะครับแล้วก็เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ สัญญาแบ่งปันผลผลิตสำหรับการสำรวจในทะเลอ่าวไทยหมายเลข G2/65 นะฮะซึ่งก็เป็นการแถลงการออกมาอย่างเป็นทางการทั้งนี้แหล่งก๊าซ ธรรมชาตินะครับบงกฎเป็นหนึ่งในแหล่ง ผลิตก๊าซธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ สร้างรายได้ให้แก่รัฐในรูปแบบค่าภาคหลวงปิโตรเลียมรายได้ค่าตอบแทน ต่อการระยะเวลาการผลิตมูลค่ากว่า 230,000 ล้านบาท นะครับและยังคงสร้างรายได้และความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศอย่างต่อเนื่องภายใต้ระบบ นะฮะสัญญาแบ่งปันผลผลิตที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับฝั่งของไทย เกี่ยวข้องกับเชฟรอนของฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับนั่นหมายความว่าปัญหาเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ปัญหาหลักๆมันคือเรื่องอะไรเรื่องของน้ำมัน ที่ไม่จบทุกวันนี้ นะฮะ เพราะที่ผ่านมามันเคลียร์เรื่องแหล่งน้ำมันไม่ได้โดยเฉพาะในบล็อกที่3เนี่ย ในทางฝั่งของกัมพูชาเขาเคลียร์จบไปแล้วในบล็อกที่5แต่บล็อกที่3เราเคลียร์ไม่จบ ตอนนี้ก็เริ่มให้สัมปทานในการสำรวจละ นะครับสถานการณ์น่าจะดีขึ้น นะครับเพราะปัญหาตอนนี้มาเลเซียก็อยากจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับ นะครับในการแบ่งปัน แหล่งน้ำมันด้วย นะครับจึงเป็นที่มาของกลุ่ม BRN พวกผู้ก่อการร้ายที่อยู่ในประเทศไทยเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเครื่องมือของต่างชาตินะฮะซึ่งในการสร้างความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ในประเทศไทยพอโพลพลเอกประยุทธ์ดีก็จะพยายามทำการก่อการร้าย ในระหว่างนี้สถานการณ์ทางการเมือง นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้นเหตุมาจากแหล่งพลังงาน แต่ปัญหาหลักคือแหล่งพลังงาน ในบล็อกที่3ซึ่งวัดตั้งแต่อ่าวไทยเป็นต้นมาเข้าไปยังเส้นศูนย์สูตรนะครับของไทยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็ยังมีในเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด นะของหนีภาษีก็เป็นส่วนทำให้มีการตั้งกองกำลังก่อการร้ายขึ้นมาแต่ขณะนี้เจ้าที่ของรัฐโดยเฉพาะกองทัพภาคที่4ฝ่ายความมั่นคงได้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นและตอนนี้นะครับ มาเลเซียก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับต้องให้ทางกลุ่ม BRN เข้ามาทำการเจรจาเพื่อหาข้อยุติ นะครับอย่างไรก็ตามประเทศไทยก็ยังคงยึดประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญจะคงไม่ยินยอมให้ประเทศไหนหรือใครเข้ามาทำการแบ่งแยกประเทศ แน่นอนการสร้างข้อมูลข่าวปลอมข่าวเท็จ เกี่ยวข้องกับปัตตานีเกี่ยวข้องกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อ้างเรื่องของศาสนา เป็นเพียงเครื่องมือฮะในการปลูกฝังทางความคิดในการปลุกประชาชนเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแบ่งแยกประเทศ เพื่อแย่งชิงแหล่งพลังงานน้ำมันในอ่าวไทยก็แค่นั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ช
ติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน